สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะเมื่อนี้นะคะแม่หมูก็ได้อยู่ที่วัดปู่สี่สิบค่ะ จะพาท่านผู้ชมนะคะ มาติดตามรับชมแนวทางต่องวดพ่อศักดิ์ค่ะงวดวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะงวดที่ผ่านมานะคะพ่อศักดิ์ให้สามสี่ล่างเนาะค่ะออกสี่สามนะคะงวดนี้เราก็มาติดตามรับชมกันต่อนะคะว่าพ่อศักดิ์จะได้แนวทางให้ตัวใด จะเน้นจะย้ำให้ตัวใดนะคะ มารับชมรับฟังไปน้ำแม่หมูค่ะ
แซ่บแซ่บแซ่บเป็นแซ่บ
คนนะฝีมือพอสักต่ำพี่น้อง
สวัสดีค่ะพ่อศักดิ์
เอาพออันนามาทักทาย เอฟ ซี นะพ่อสวัสดีครับผม
หวัดดีหวัดดี
ครับ
แซ่บเป็นแซ่บ
พาอยู่สุขสำบายมีแต่นอนเมียดมา
อืม แต่ แป๊ดพุ่นน่ะ
เอาเดี๋ยวพ่อเอาของเก่าไว้โซ่เพิ่นเบิ่งนั่นแหน่
เออ
ขันมามาตัวกลับก็ได้
เออเออ
อืม
ตัวกลับเนาะนะอายเด้อตัวกลับไว้เนาะ
อ่า อ่าพี่น้อง
ล่างเป็นล่าง
เอาใส่พ่อหันหน้ามาใส่ผิดคู่ครับอันนี้เพิ่นน้ำแน่นี่พ่อ
อืม
นี่เอาพ่อ
ล่างเป็นล่างกลับ
ใส่พ่อหันหน้ามาพี่พ่อนี่ท่านผู้ชม
ออกตกกลับออกตกกลับ
นี่ ถึงมาตัวกลับก็โซ่เพิ่นแหน่
<laughs>
แต่ว่าพอเพิ่นมาถามมาตัวกลับ คือบ่เขาเด้อท่านผู้ชมเด้อ
อ่าถือว่าผิด
ถือว่าผิดป๊าดสามสี่พ่อมันไปเด่นเก้าเจ็ดพี่น้องเมื่อนั้นก็ไม่พ่อมันเขียนให้อยู่นี่แหละอืมลัก
ก็นี่เด้นี่เด้
นี่
นี่เด้
เขาติ
อ่าเบิ่งดูคันออกมาใส่ตานี่มันก็ถูกแล้วเลขแต่ว่าก็ใส่คือเก่า
สามนี่เห็นบ่ พอว่าชนกันคักสามนี่
อ่าสามกับเก้าซ้อนกัน
สามกับเก้าชนกัน
แต่ว่าสามมา
อืมเอาเอาไหมงวดนี้พ่อ
วันที่หยังฮะ
วันที่หนึ่งมีนาเด้อพ่อเด้อ
มันเป็นยิบเก่าเด้อพ่อ
หนึ่งมีนา
เด้
<laughs>
เอ้าแม่นบ่
แมนออกวันที่หนึ่งมีนาครับคุณเอาไปออกอยู่ไกลอยู่นะ
แม่นค่ะ
มีหน้าบ่
แมน
สู่สัญจรได้บ่พ่องวดนี้
เอ้าแม่นอยู่บ่วันที่สิบยี่สิบเก้าได้แหละผมไหมคู่ปีได้ละยี่สิบเก้า
<laughs>
บ่มีพ่อออกวันที่หนึ่งครับผม
เด้ เอาหนึ่งกันหนึ่งตัวหนึ่งก็บ่บ่มีปัญหาหนึ่งบ่ได้เฮ็ดใส่วันที่หนึ่ง
มันสุปีไหนพ่อบาง บางปีกุม บางปีกุมภามีแปดมือที่พ่อบางปี
แม่นแม่นบาทนี้มันมันสิยี่สิบเก้าแล้ว นี่นี่ว่างหัน
อ่า
ศูนย์หนึ่งเก้า
ครับ
ห้าหกเจ็ดแต่มันเป็นเลขติดบน
ครับ
ติดศูนย์แปดเก้าสามสี่ห้า
เสียงโทรศัพท์บ่าวเท่าดังพี่น้องเอา เอฟ ซี ถ่ายคนเด้อท่านผู้ชมเด้อ
เลขคนละทางออกใส่กัน
เลขคนละทาง
ออกใส่กัน
ครับ อันนี้เป็นของงวดที่แล้ว
เลขบนแมนแมน
อืม
เก้าห้า
คือจะเอาสูตรนี้งวดนี่
สูตรนี้สูตรนี้
โอ้ยงวด <coughs> เอา
สูตรนี้มันจะได้
สูตรนี้
มันจะได้อันเก้าตัวเก้าตัวกลับ
ครับ
กลับด้วยงวดนี้อันนี้บนเด่นบน
ครับ
เลขเก้าตัว กลับด้วย ศูนย์สาม ศูนย์สี่
ครับ
ศูนย์ห้า
เอาศูนย์สี่สองตัว
แปด อ้าว
เขียนไปทั้งคุณก็ได้แต่ว่า
โอ
อืม้
ย
แปดสาม
แปดสี่
แปดสี่
แปดห้า
เขียนต่อให้พ่ออืม
เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า
มักตัวเก้านี่ละพ่อผมงวดนี่
หนึ่งสองสามสี่เก้าตัวกลับ
กลับด้วย รอลิงพ่อ อืม
<laughs>
อ่า
โอ้ยพุ่นน่ะ
อืม
แม่หันอากาศเพิ่น
อัญญะด้วยพี่น้องของพ่อศักดิ์ <coughs> ถ้าไม่อัญญะไม่ใช่พ่อศักดิ์นะพ่อเนาะ
กลับด้วยกลับด้วย
อืม
ตัวเด่นเด่นมาแล้วเด่นมาแล้ว
เอาเด่นมาแล้ว
ตัวเด่นมาแล้ว
ครับ
เด่นมาแล้ว อันนี้ก็เด่นบนอันนี้ก็มันเด่นบนอีก
ล่างได้น้ำบ่พอเนี่ย
ได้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 
อ่า
จะพ่อล้างบ่ล่ะพ่อนี่
ล่างได้เขียนใบไม้ก็ได้
เนาะ มาหาไม่
อืมหน้าไม้นะพ่อเนาะ
โอ้
อืม เด่นศูนย์สามสามศูนย์
โอ้
อิหยังเนาะบัด
แปด
อยากบอกก่อนแท้แปดนี่แปดมัน
แปดสาม
แปดมันโบอยู่ท้าย แปดสามแปดสี่แปด ห้า
ครับ
เก้าสาม ตัวเด่น
ขีดทั้งหลังพ่อ
ดับค่อยๆดับค่อยๆ
โอ้
อีกแล้วอีกแล้ว
ดับค่อย
อืม
ดับคอยอีกแล้ว
ๆดับค่อยๆ ดับแห้งบ่เห็นบ่สามมันก็ดับค่อยๆบ่กล้าตัด
ดับแห้งบ่ได้
ครับ
ดับแห้งบ่ได้
บ่กล้าตัดมันก็ไปอยู่หลักร้อยเนาะ
ครับ
คันมันตัดหนีก็คือหนีเลย
อืม ครับ
แต่ละล่าง
เอาท่านผู้ชมเดี๋ยวเอาอีกใบพอมันเขียนล่างให้
ใบ ใบหนึ่งอ่ะอีกใบหนึ่ง
อืม เอาใส่โลโก้กันพี่น้อง
ลายเซ็น
เต็มหน้ากระดาษอัญญะพี่น้อง
บ่เหลือไว้ฮอดพื้นที่ล่าง
<laughs> แต่ว่าพ่อเพิ่นเน้นให้อยู่เด้อพี่น้องท่านผู้ชมพ่อเพิ่นเน้นให้อยู่
เน้นเน้นเน้น
นะครับ เอา เน้นคือ ศูนย์สามสามศูนย์
เน้นเน้นเดี๋ยว
แปดสามแปดสี่แปดห้าเก้าสาม
บนบนเดี๋ยว โอนโอนโอนนี่ละบน
ครับ เอาล่างมาพ่อบัดเนี่ย
ล่างล่างที่นี่ล่าง
เอาล่าง
นับดู
อืม ครับ
ถ้าไม่ซนกันออกใส่กันสองสองสองงวดแล้วบ่ซ้นกัน
ครับ ชุดล่างหรือชุดบนนี่พ่อนะ
ชุดบนชุดบน
อืม เอาท่านผู้ชมชุดบน ชุดบนก็จะเน้น เด่นมี่ศูนย์สามนี่บ่เด่นปานใดบ่ค่อยๆ
ค่อยๆ
เน้นที่แปดสามแปดสี่แปดห้าอันนี้เก้าสามมาพ่อ
แม่น
อืม
แต่ว่าแต่ว่าเดี๋ยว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 สิบัด
ครับ
สิพูดให้ฟังพูดให้ฟัง
ครับ
โอ้ใช่ละ
ล่มนะพี่น้องเด้อ
นี่นี่นี่คุบไว้คุบไว้
ครับ
<laughs> คุบไว้ปันครบเลยเนาะบัดนี้
งวดที่แล้วได้สองคู่
ครับ
ได้แปดสามโอ้แปด แปดห้าห้าแปด
ครับ
เก้าเก้าห้าห้าเก้า
ครับ
แปดห้าหายตับ
ครับ
ยังยังสองยังยังคู่เดียวกลับคือ
อืม เอาเอา
งวดนี้ก็สองคู่
ครับ
สองศูนย์ศูนย์สองหายตับ
ครับ
ใช่ละ บาดนี้มันยังตัวนี้ดิแต่ว่ามันหังดับซื่อๆ
ครับยังศูนย์สาม
ใช่ละสามศูนย์
นี่นะครับผม
เออนี่นี่ ยังศูนย์สามสามศูนย์
เอาชุดล่างพ่อมาเลย
สุดล่างสุดล่าง
ให้พี่น้องเด้อสองใบ นะครับ เดี๋ยวเบ้าเถาแจ้งจะเทียบให้เบิ้ง นะครับ ชุดล่างชุดบน
เด่นไปเลย
ครับ
เด่นล่าง ครับพร้อมเรียบาทนี่
ครับ
ล่างบ่เฮ็ดคือเก่าแล้ว
คุณนะพ่อ ได้ซ้ำนี้นึงบ่พอล่าง
แมนแมนแมน
โอ
โอ้
้
เน้นเลยรุ่น
นะครับ ล่างบ่หลายตัวนี้พี่น้องล่างนารุ่น แต่ว่าบนนี่ก็ พ่อเพิ่นตัดตัวเด่นมาให้อยู่
โอ้พี่เด้มันอยู่ที่ตัวนี้
ครับ ศูนย์หาแล้วพ่องวดนี่แม่น เน้นคักๆโลด นี่
ไม่ต้องมากเรื่องศูนย์ห้าเม็ดเดียว
ไทยอยากได้พ่อ ไทยอยากได้ตัวเดียวเฮ็ดจังไดไทยอยากได้ตัวเดียว
ทำเอามาทำเอา
ทำเองพ่อศักดิ์บอก
ทำเอง
เออ
เอาไปตัวเดียว
อย่าว่าหลายตัวเด้อพี่น้องเด้อพ่อศักดิ์บอกแล้ว
อย่าว่าหลายได้สองตัวสองเม็ดกลับเป็นสี่
สองเม็ด ล่างคือห้าศูนย์ศูนย์ห้า
ล่างคือห้าศูนย์
กลับให้ในตัวไปเลย
กลับให้ในโตเลยโตบ่กลับคือ้ศูนย์ห้าเม็ดเดียวเด่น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 ไปแล้วศูนย์ห้าเม็ดเดียว
อืมโอ นี่ท่านผู้ชม บนล่าง นี่พี่น้องเต็มชุดของพ่อเพิ่นจะมีอ่าบนคือศูนย์แปดเก้านะครับ
เออศูนย์แปดเก้า
ละอ่าเลขติดคือสามสี่ห้า
สามสี่ห้าอันนี้มันเลขติดบน
มาได้ทั้งบนล่างมันบ่พ่อ
แมน บอบอ
เอ้ยมาได้บนคือว่ากลับตัวมาตัวกลับ
เออบนกลับตัวกลับตัว
อ่าพี่น้องมาตัวกลับ
นี่นี่นี่งวดที่แล้วบอบอบอส้นกันออกใส่กันบอส้นกันออกใส่กัน
ครับ จับคู่ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า แปดสาม แปดสี่ แปดห้า เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้ากลับตัวด้วยได้อท่านผู้ชมเด้อ
อันนี้ อันนี้อยากมั่วจักหน่อย
อ่าศูนย์ห้าเบิ่งออกอยู่ครับผม
ศูนย์ห้าศูนย์ห้า
ศูนย์หามาได้ทั้งบนทั้งล่างตัวนี้พ่อ
กลับ กลับด้วยกลับด้วยเนาะเออนี่นี่
กับอันนี้ชุดบนพ่อเพิ่นเน้นให้มากคือศูนย์สามสามศูนย์ แปดสาม แปดสี่ แปดห้า เก้าสามนะพี่น้องเด้อศูนย์สามสามศูนย์นี่ค่อยๆพ่อเพิ่นว่าค่อยๆเบาๆ
<coughs> บ่ท่าน
เน้น
ท่านได้วิ่งท่านได้วิ่งเลย
เน้นแปดสาม แปดสี่ แปดห้า เก้าสามชุดบนเน้นสี่คู่
วิ่งห้า
โอ
วิ่ง้ห้าตัวเดียวเอามาใส่ศูนย์กับสอง
อืม
ศูนย์เอา
โอ
อืมโอ
เครื่องเครื่องหนึ่งเครื่องห้นึ่งเ
ย
้
ครื่องหนึ่งเครื่องหนึ่ง
เออ
<chuckles>
อืม
ดับเครื่องหนึ่ง
อ่า
ดับครึ่งหนึ่ง
ครับ
ดับครึ่งหนึ่งดับครึ่งหนึ่ง
อ่าท่านผู้ชมล่างสองคูพี่น้องห้าศูนย์ศูนย์ห้าเน้นคักๆคือศูนย์หาแมนอยู่พ่อศูนย์หาเนี่ยห้าสองสองห้าล่างแค่สองคู่ท่านผู้ชม
ไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยไอ้เนี่ย ไอ้เนี่ย
วิ่งห้านะครับเลขติดล่างคือศูนย์กับสองนะครับท่านผู้ชมนี่แคปหน้าจอบนกับแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ
จื้อได้บ่งวดที่แล้วสามกับเก้า
ครับ
มันเป็นหลักสิบแต่มันเป็นหน่วยแท้ที่
นี่ อ่า นี่งวดที่แล้วล่างพ่อสามสี่มาสี่สามงวดนี้เขียนให้ตัวกลับเลยห้าศูนย์ศูนย์ห้า
งวด ตัวกลับตัวกลับเลย
ห้าสองสองห้า
แบบนี้ล่ะนี่
อ่าอันนี้ชุดบนนะพี่น้องเด้อชุดบนศูนย์แปดเก้านะครับประกบกับสามสี่ห้าจะได้เก้าคู่กลับตัวด้วยนะครับคัดเน้นมาให้
กับตัวด้วยเป็นสิบแปดตัว
เด่นมาให้คือศูนย์สามสามศูนย์ แปดสาม แปดสี่ แปดห้า เก้าสามชุดบนนะพี่น้องเด้อเขียนเอาลอกเอานะพี่น้องเนาะนี่ครับ
บ่มากบ่เยอะบ่หลาย
เดี๋ยวเบ้าเท่าจะเขียนให้ชัดๆอีกที่หนึ่ง
ถ้าอยากได้ตัวเดียว
ทำเองติพ่อ
ทำเองบอกว่า
ทำเอง
นะครับบ่าวเฒ่าคัดเด่นบนมาให้เด่นบนเด่นล่างถ้าเด่นบนพ่อจะมีศูนย์ สาม สาม ศูนย์ แปด สาม แปด สี่ แปด ห้า เก้า สามเน้นที่แปด สาม แปด สี่ แปด ห้า เก้า สามกลับตัวด้วยเด้อชุดบนเด้อชุดล่างนะครับชุดล่างพ่อเพิ่นวิ่งหานะครับห้าศูนย์ศูนย์ห้า ห้าสองสองห้านะครับชุดเต็มพ่อเพิ่นอยู่ทั้งนี้อันนี้บ่าวเฒ่าเขียนแยกมาให้ตัวเด่นนะครับ เอฟ ซี เพิ่นว่าอยากจะเห็นชัดๆนี่แคปหน้าจอเอานะครับชุดบนชุดล่างล่างถ้าเน้นเม็ดเดียวคือศูนย์ห้านะครับผมเอา
เขาดีเขาดีเขาดีเลยเขาดีเลย
เขาดีเนาะพ่อ งวดนี้เป็นไงอาญาบ่พ่อ
ออกอาญะอาญะเลยรอบขั้นขั้นบ่ส้นกันคือออกใส่กัน
เอาขอบคุณพ่อศักดิ์
สี่สิบ สองงวดนี่
อ่าพี่น้องขอบคุณพ่อศักดิ์ด้วยพี่น้องเด้อ
นี่สี่สิบสองงวดเลยสูตร
นะครับแคปเอานานี่นะพี่น้องเนาะนี่ครับเด่นบนเด่นล่าง
เอาเอาเอาไปเล่นเอาไปเล่นเอาไปเล่น
อ่าถ้าเต็มชุดคือแคปเอาตรงนี้นะครับเต็มชุดก็จะมีเก้าคู่นะครับกลับตัวด้วยชุดบน
กลับตัวด้วยเป็นสิบแปด
ชุดล่างสองคู่เพิ่นกะพ่อเพิ่นกลับให้แล้ว
กลับให้แล้วกลับให้แล้ว
นะครับเอาขอบคุณพ่อศักดิ์พี่น้อง
ว่างหันก็คือกันกับสองคูเนาะว่างหันกับสามกับเก้า
นะพ่อ มาสามสี่นี่ถือว่าผิด
มาใส่สี่ถือว่าผิด
แม่นว่าพ่อ ถือว่าผิดนี่เสี้ยนของแท้เนาะพี่น้อง
ของแท้
ถึงให้สามสี่ถือว่าผิดมันบ่ได้มาสี่สาม
เอ้ยผิดผิดมันบ่ได้มาสี่สาม
อ่าครับผมสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะพ่อศักดิ์พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ครับครับขอบคุณขอบคุณ